เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมสวนผลไม้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ หลังนี้นะครับมีผลไม้หลายอย่างเลยในที่ดินนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตได้แล้วด้วย เก็บผลผลิตกินได้แล้วกับบรรยากาศสุดฟิน ตัวที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใช้เลย ผลไม้ในสวนก็มีหลากหลายอย่างนะครับมะปิงหม่อน ฝรั่งมะนาวมะม่วงนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเพียบนะครับแปลงนี้นะครับ เจ้าของได้ลงเสาไฟฟ้าไว้ในที่ดิน 2 ต้นด้วยนะครับ ก็สามารถต่อใช้กันได้ใกล้ๆครับ แต่ปัจจุบันไฟฟ้าประปาก็พร้อมใช้ครับใช้อยู่นะครับ ตัวบ้านโล่งๆนะครับ ที่แรกตั้งใจทำไว้พักผ่อนยามเกษียณนะครับ แต่ตอนนี้ตัดสินใจขายครับ เป็นสวนอยู่ในเมืองเลยครับ อยู่ในแหล่งชุมชนใกล้สถานีขนส่งนะครับ ใกล้โรงเรียนสอนขับรถ ใกล้โรงเรียนและวัดหลายแห่งนะครับ ใกล้ทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์ ใกล้ร้านอาหารเปิดใหม่หลายร้านครับ แปลงนี้ เนื้อที่ 200 ตารางวาครับโฉนดครุฑแดงนี่ครับ มีทุเรียนด้วยนะครับเนี่ย ดูแล้วจะเป็นทุเรียนนะครับ แต่แปลงนี้อยู่ภาคกลางเลยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ได้เลือกกันประจำทุกวันนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้ แปลงนี้พิกัดดูที่ดินอยู่นครปฐมนะครับอำเภอเมืองเลยครับ นครปฐม อยู่ใกล้แหล่งความเจริญใกล้กรุงเทพนะครับ มีสวนผลไม้หลากหลายอย่างครับ ออกไปนิดเดียวก็ใกล้แหล่งความเจริญใกล้แหล่งงานแหล่งหากินครับ กับบรรยากาศเนี่ยครับ ตามนี้เลย ฟินๆครับ มองแล้วสงบร่มเย็นดีเลยนะครับ อย่างนี้ ถ้าชอบก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอ๋อลืมแจ้งราคาครับ ขอโทษด้วยนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 2 ล้านบาทนะครับ 2 ล้านถ้วนๆเลย นี่ครับ ยังไงก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ